ยินดีต้อนรับผู้ปกครองเข้าสู่ระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ ของโรงเรียนทับเที่ยงฮั่วเฉียว ประจำปีการศึกษา 2564 วิธีการกรอกข้อมูลในระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ มีดังต่อไปนี้ 1. ให้ผู้ปกครองกดเข้าลิงก์ Google Form จากกลุ่มไลน์ห้องของนักเรียน โดยทางโรงเรียนจะส่งลิงก์แบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ ไปในไลน์กลุ่มในเวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ 2. เมื่อกดเข้าลิงก์ Google Form แล้ว แบบเยี่ยมบ้านออนไลน์จะมีหน้าตาดังต่อไปนี้ 3. ในอันดับแรก ให้ผู้ปกครองอัปโหลดไฟล์รูปภาพของนักเรียนในชุดสุภาพ หรือชุดนักเรียนตามที่ผู้ปกครองได้เตรียมไว้ โดยมีวิธีการอัปโหลดรูปภาพดังต่อไปนี้ 1. กดปุ่มเพิ่มไฟล์ 2. กดปุ่มเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นี้ 3. หารูปนักเรียนที่ผู้ปกครองต้องการอัปโหลด 4. เมื่อหารูปเสร็จ ให้กดรูป จากนั้น กดอัปโหลด รอจนรูปอัปโหลดเสร็จ เมื่ออัปโหลดรูปของนักเรียนเสร็จสิ้น ขอให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลของนักเรียนในหน้าที่ 1 โดยข้อมูลของนักเรียนในหน้าที่ 1 อันดับแรกคือ เลือกคำนำหน้าชื่อของนักเรียน ต่อไปเขียนชื่อของนักเรียน ต่อไปเขียนนามสกุลของนักเรียน ต่อไป เขียนชื่อสกุลผู้ปกครอง ในกรณีที่นักเรียนอยู่กับบิดามารดา ขอให้เลือกผู้ปกครองคนใดคนหนึ่ง ในกรณีที่นักเรียนไม่ได้อยู่กับบิดามารดา ขอให้เขียนชื่อผู้ปกครองที่ดูแลนักเรียนอยู่ อันดับถัดไป เบอร์โทรของผู้ปกครองที่ติดต่อได้ อันดับถัดไป เลือกชั้นของนักเรียน และห้องของนักเรียน ในกรณีที่ระดับชั้นใดมีห้องเรียนเดียว ขอให้เลือกห้องที่ 1 อันดับถัดไป เขียนเบอร์โทรศัพท์ ของคนในครอบครัวที่ติดต่อได้ ข้อมูลส่วนถัดไปคือที่อยู่ในปัจจุบันของนักเรียน อันดับแรก เขียนบ้านเลขที่ ต่อไปเขียนหมู่บ้าน โดยกรณีที่นักเรียนอยู่ในเมือง และไม่มีเลขหมู่บ้าน ขอให้ผู้ปกครองพิมพ์เลข 0 อันดับถัดไปชื่อบ้านหรือชื่อหมู่บ้านหากไม่มี ไม่จำเป็นต้องเขียน อันดับถัดไปเขียนชื่อตำบล อันดับถัดไปเขียนชื่ออำเภอ อันดับถัดไปเขียนชื่อจังหวัด และเขียนรหัสไปรษณีย์ เมื่อเขียนที่อยู่เสร็จสิ้นแล้ว อันดับถัดไปคือการเขียนชื่อสกุลบิดามารดา อันดับแรกเขียนชื่อสกุลบิดา ต่อไปเขียนชื่อสกุลมารดา จากนั้นเลือกว่านักเรียนเป็นบุตรลำดับที่เท่าไหร่ จากนั้นเลือกจำนวนพี่น้องทั้งหมด จากนั้นเลือกจำนวนพี่น้องที่เป็นผู้ชาย และเลือกจำนวนพี่น้องที่เป็นผู้หญิง และสุดท้ายในหน้าที่ 1 เขียนชื่อครูที่ปรึกษา เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นในหน้าที่ 1 แล้ว ขอให้ผู้ปกครองกดปุ่มถัดไป หากระบบเยี่ยมบ้านไม่ได้ไปยังหน้าที่ 2 ขอให้ผู้ปกครองตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน หากข้อมูลยังไม่ครบถ้วน ขอให้กรอกให้ครบถ้วน และกดปุ่มถัดไปอีกครั้ง ต่อไปในหน้าที่ 2 คือการกรอกข้อมูลทั่วไปของนักเรียน อันดับแรกเลือกบ้านที่พักอาศัย ต่อไปเลือกลักษณะบ้าน ต่อไปเลือกสภาพแวดล้อม ต่อไปเลือกสถานภาพบิดาและมารดา ต่อไปเลือกอาชีพของผู้ปกครอง ต่อไปเลือกสถานที่ทำงานของบิดามารดา ต่อไปเลือกการพักอาศัยของนักเรียน ต่อไปเลือกโรคประจำตัวของนักเรียน ในกรณีที่นักเรียนมีโรคประจำตัว ในข้อมูลส่วนถัดไป ข้อมูลรักษาโดยหากนักเรียนมีโรคประจำตัวขอให้เลือกพบแพทย์ประจำหรือพบแพทย์เป็นครั้งคราว หากนักเรียนไม่มีโรคประจำตัว ขอให้เลือกข้อมูลรักษาโดยว่าไม่มี ต่อไปความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ถัดไปเลือกความรู้สึกของผู้ปกครองที่มีต่อนักเรียน ต่อไปเลือกวิธีการที่ผู้ปกครองอบรมเลี้ยงดูนักเรียน ต่อไปเลือกการปฏิบัติตนของนักเรียนขณะอยู่ที่บ้าน ต่อไปเลือกหน้าที่ที่นักเรียนมีหน้าที่ทำประจำ ต่อไปเลือกหน้าที่ที่นักเรียนทำเป็นครั้งคราว ต่อไปเลือกรายได้ของครอบครัวผู้ปกครองมีรายได้ต่อปีประมาณเท่าไหร่ ต่อไปเลือกรายได้กับค่าใช้จ่ายในครอบครัว ต่อไปเลือกลักษณะเพื่อนบ้านที่บ้านของนักเรียนโดยปกติ ต่อไปเลือกการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน ต่อไปเลือกช่องทางการเรียนออนไลน์ของนักเรียน ต่อไปให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลปัญหาที่พบในการจัดการเรียนออนไลน์ ต่อไปเลือก ทัศนคติความรู้สึกของผู้ปกครองที่มีต่อโรงเรียน ต่อไปเลือก ว่านักเรียนสนิทสนมกับใครมากที่สุดในครอบครัว ต่อไปเลือก บุคคลที่นักเรียนจะปรึกษาปัญหา ต่อไป กรอกความต้องการของผู้ปกครองเมื่อนักเรียนจบชั้นสูงสุดของนักเรียน เมื่อผู้ปกครองกรอกข้อมูลหน้าที่ 2 เสร็จสิ้นแล้วขอให้ผู้ปกครองกดปุ่ม ถัดไป ในหน้าที่ 3 จะเป็นพฤติกรรมของนักเรียนเมื่ออยู่บ้าน อันดับแรกให้ผู้ปกครองกรอกพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงและต้องการให้โรงเรียนดูแลแก้ไข ต่อไปกรอกความต้องการให้โรงเรียนช่วยเหลือนักเรียนเพิ่มเติม อันดับถัดไป เลือก ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหมู่บ้านของท่านพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 หรือไม่ อันดับท้ายในหน้าที่ 3 คือเลือกการชำระค่าเทอม ต่อไปหน้าที่ 4 คือภาพกิจกรรมการเยี่ยมบ้านออนไลน์ โดยอันดับแรก ให้ผู้ปกครองอัปโหลดรูปเยี่ยมบ้านภายในบ้าน โดยวิธีการอัปโหลดแบบเดียวกับการอัปโหลดรูปของนักเรียน ลำดับที่ 2 ให้ผู้ปกครองอัปโหลดรูปเยี่ยมบ้านนอกบ้าน โดยทำวิธีการเดียวกับการอัปโหลดรูปภาพของนักเรียน เมื่ออัปโหลดรูปภาพทั้งสองรูปเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้ผู้ปกครองกดส่งข้อมูล เมื่อผู้ปกครองส่งแบบฟอร์มเยี่ยมบ้านแล้ว แบบฟอร์มจะมายังหน้านี้ ขอให้ผู้ปกครองกรอกข้อมูลเยี่ยมบ้านออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ